ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหรียญไทยวัตถุมงคล ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องกันด้วย ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ของรัชกาลที่เก้า แต่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ในรัชกาลที่เก้าเนี่ย ปีที่มันมีราคาเลยนะครับ ก็จะมีด้วยกันสองปีเท่านั้น ส่วนปีอื่นๆนะครับ ยังไม่มีการประกาศรับซื้อณตอนนี้นะครับ ปีแรกนะครับที่มันมีราคาก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนอีกปีหนึ่งก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ใครที่มีสองปีนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ในคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปได้เลย คอมเมนต์ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองพศนี้นะครับ ทำไมผมถึงมาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ พอสองพศนี้ เพราะว่านะครับทั้งสองพศนี้นะเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ ซึ่งทั้งสองปีเนี่ยก็จะมีจำนวนการผลิตแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญทั้งสองพศเลย ซึ่งจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับในวงการนักสะสมเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยเอามากๆ ราคาเล่นกันก็อยู่ช่วงนะประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยความงามของเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเก่าๆราคาก็จะ drop ลงไปนะครับตามสภาพนั่นเอง ซึ่งถ้าใครมีนะครับสองพศนี้ไม่ว่าจะเป็น ปีสี่สองหรือว่าปีสี่สี่นะครับ อันนี้นะมีราคาซื้อขายอย่างแน่นอน จำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ไม่ใช่จำนวนที่เยอะนะครับ ดังนั้นนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับ ดูเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ที่เพื่อนๆมีให้กันให้ดี นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเก็บไว้ในกระปุกหรือว่าใน อ่ากล่องหรืออะไรก็ช่างนะครับ ให้เพื่อนๆนำออกมาดูนะครับ ดูแค่พศอย่างเดียวนะครับ มีราคาเล่นเลย ดูแค่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ทั้งสองปีนี้ มีราคาซื้อขายแน่นอน รับซื้อให้แน่นอนนะครับ ซึ่งใครสะดวกนะครับ ก็ติดต่อมาทาง Facebook นะครับ หรือ ไลน์ แอดนะครับ ของทางช่องเหรียญไทยกันได้เลย ซึ่งผมก็จะขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้นะครับ ในคลิปวิดีโอแทบทุกคลิปเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ส่งภาพเข้ามาประเมินราคากันได้ที่นะครับ ที่อยู่ ในคลิปวิดีโอนะครับ ใครที่มีนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะติดต่อมานะครับเดี๋ยวทางช่องนะครับจะติดต่อไปเองนะครับสำหรับ การซื้อขายเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดูแค่พศนะครับนำมาขายได้เลย ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด ไลค์นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยที่เขายังไม่ได้ดูคลิปทางช่องเหรียญไทยนะครับก็ จะได้ดูคลิปนะครับแล้วก็นำเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยมาขายกันได้ นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆ Fc ไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ